คู่ต่อไปครับ <coughs> นี่มาดูระดับอาจารย์เท่านั้นเลยครับวันนี้ ไม่ต้องโหดไม่ต้องโหด <coughs> สงสารลูกศิษย์ด้วย ไปแล้ว ไม่โหดครับไม่โหดครับนี่ไม่โหด
เมื่อสามจะไปอยู่ข้างหน้า
<laughs> มือสามไปอยู่ข้างหน้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าทำให้ตกใจครับนี่เทคนิคเทคนิค
เอา
ไปแล้ว
สองศูนย์แล้ว เอา
ไป เฮ้ย
เรียบร้อย
อย่างว่าเจอลูกเดียวออก
ลูก
มึงอยู่ที่จ้านี่ไงยิ่ง
อ้าว
สมาชิกอ่า สมาชิกมาเยอะแต่นี้ออกของทีมแล้วจ้า
ออกแปดไปเลยออกศูนย์ไปเลย โอ้ย
เอาไปเตา
โอ้ยไม่ข้าม
จัดเลยจัดเลยที่
เรียบร้อย ไปเลย
ผมกองขาเจ็บ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วเปิดอีกครับโอ้โหเปิดอีกแล้วครับ ออกครับ
สวยงาม
เอาวะทำไมเรายืมหายมาสองแต้มแล้ว สองแปด สองแปดพอดีพอดีไล่ละแต้มต่อตัวนี้ ไร พอดีเลย หมดแล้วเรียบแล้ว สามแปดเลยลูกออกเลย ออก ลองมา
โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้แรงมากครับ ลูกศิษย์บอกขออาจารย์โทษเลยโหอาจารย์บอก
จักจักจัก
โอ้ยโอ้ยยังอยู่ โอ้ไปไกลโอ้โห แรงไปนิดนึงครับ ออกเลยลูกนี้
นี่นะเดี๋ยวเขาบอกต่อยกลางๆจังซี่บัดแต่เพราะว่ากูสิขอต่อยพอว่าสัก
สี่แปด
พวก พวกที่
อยู่ครับโอ้เรียบร้อยเออ
เดี๋ยวไปไกลแน่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลแน่
อะไรหรอ
ไป
โอ้ เรียบร้อย หลงทางหลงทาง โอ้โหลูกนี้ สุดยอดเลยอาจารย์สุดยอดเลยลูกนี้ เรียบร้อยโอ้สวยสวยลูกนี้สวยครับ โอ้เกี่ยวลงได้สวยมากเลย พิกเน็ตพิกเน็ตโอ้ โอ้ยไม่ครับ
หมาต้องถอยเขาจะได้เตะ
<laughs>
ประกาศบนรถธนาคารจำนวนสองแถวค่ะแถวที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธนาคารค่ะ
ออก เรียบร้อย <laughs> กระเดาะอาจารย์กระเดาะ
นี่มองดีกว่าตัวอีก
ไปแล้วครับเอาตั้งรับตัวกลับมาโอ้ยออกไปเลยครับ จะได้
แรกไปจะขาว ขามันเป็นแรกไปจะสองสามเดือน เขาเสียมเนาะ สามอันนี้ แพ้เสียมมันก็แปลกหรอก พวกที่ต้องขางเขากับแพ้เสียมมัน
<laughs>
คิวไหลแล้ว
ไล่ใช่ไหม เกมนี้เขาเนี่ยอ้อมเขาเนี่ยแพ้เสียมเบิด
ชาชาชาออกสองทีม
ขางเขาแพ้เสียมมาเบิด
ออกสองทีมมา ได้แล้วออกสองทีม สามสี่
มีอะไรกันมีอะไรกัน
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหไม่ข้าม
ฟ้าทิ้งขาตายชนะละบาด
ลง ลงครับลงเต็มๆเลย โอเคชนะเรียบร้อยครับโอ้